ครับวันนี้เรามายืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟที่นาโกย่านะครับเขาจะเก็บ รถไฟตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างนะครับ จนไปถึงนู่นยันรถไฟหัวจรวดซึ่ง ตอนนี้เขายังใช้กันอยู่นะครับที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของนาโกย่านะครับถ้าท่านมาก็ มาดูกันได้นะครับเดี๋ยวพาเชิญดูนะครับเชิญชมดู ครับนอกจากจะเป็นรถไฟคันตัวจริงนะครับที่เขามาโชว์ไว้แล้วนะครับก็ยังมีเป็นรถไฟสำหรับให้ ผู้ที่เข้ามาชมในพิพิธภัณฑ์เนี่ย ได้สามารถบังคับให้จอดให้เล่นได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเป็นที่สนุกของเด็กๆที่มาที่นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ATC Automatic Train Control นะครับไอ้จุดนี้นะครับ เขาก็จะจำลองลงมาให้ เราได้สัมผัสนะครับ มีอีกแยะนะครับมีเครื่องจักรเครื่องกลที่เกี่ยวกับรถไฟนะครับ ทั้งซีกนี้นะครับอันนี้แปลกหน่อย น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โถที่เขาใช้ในรถไฟนะครับ ก็ตามมาดูนะครับนี่ คือญี่ปุ่นนี่เขาจะเป็นประเทศที่สุขอนามัยและก็เรื่องของการขับถ่ายเขานี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ห้องสุขาเขาเนี่ยแทบจะไม่ต้องเอามือไปแตะอะไรเลยกดอย่างเดียวนะครับอันนี้คือสมัยที่เขาใช้ ครับก็มีตั้งแต่ของมีทั้งของผู้ชายของผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่เขาใช้กับรถไฟตั้งแต่สมัยโบราณมา อันนี้ เรื่องของ เครื่องปั่นไฟมั้งครับ เป็นซีรีส์300มอเตอร์เป็น มอเตอร์ and series อันนี้เป็น เหมือนมอเตอร์รถไฟนะครับ ซึ่งเขาก็มาตัดผ่าแล้วก็แสดงให้เห็นว่า ภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก้าวหน้าของเทคโนโลยีของชาวญี่ปุ่นนะครับที่เขาเริ่มมาตั้งแต่เขาไม่มีอะไรเลยนะครับแล้ววิวัฒนาการมันหมดแล้วผมจะบอกนี่ว่าไอ้นาโกย่าเนี่ยเป็นเมืองที่เขา ผลิตรถยนต์ โตโยต้าที่เราขับกันเกลื่อนทั่วไปในประเทศพอดีเผอิญเมื่อกี้เราผมผ่านมาก็เลยยังไม่ได้แวะลงไปหาที่จอดรถไม่ได้คือที่นี่ที่จอดรถก็ต้องเสียตังค์ไม่เหมือนกับประเทศเราซึ่งไม่เสียตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวนดูถ้ามีโอกาสผมจะพาให้ไปชมนะครับก็เขาจะเอารถโตโยต้าที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยมาจอดไว้ที่ท่าเรือเพื่อจะขนส่งไป ส่งไปขายในต่างประเทศที่สั่งมานะครับ เห็นแล้วตื่นตาตระการใจว่าไม่ใช่โตโยต้าอย่างเดียวนะครับมิชูยี่ห้ออื่นก็ยังมีอีกหลายยี่ห้อเท่ากับจะเรียกได้ง่ายว่านาโกย่าเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเครื่องจักรกลแล้วก็รถยนต์รถไฟนะฮะ ของที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เลยนะครับ ลองตามมาดูเรื่อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่นี่เนี่ยจะเป็น รถของ โบราณรถรุ่นแรกๆนะครับ แคสซีของรถไฟสมัยนู้นนะครับ นี่ครับดูความ เขาเรียกผมว่าไงนะครับมนุษย์นี่สามารถ เอาเหล็กมาหล่อได้ขนาดนี้นี่ผมได้สัมผัสเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าไม่เคยได้จับรถไฟ จริงๆเนี่ยทีนี่เหล็กทั้งรุ่นเลยนะครับสมัยก่อนเขาทำกันได้ยังไงเนี่ย ครับตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์เขาก็จำลองมาให้นะครับนี่เด็กสามารถ ทำให้เนี่ย เมื่อไฟเข้าไปก็จะเป็นมอเตอร์เพราะฉะนั้นจริงๆรถไฟฟ้าเราที่ฮิตกันตอนนี้ก็คือมาจากพวกนี้ทั้งนั้นเลยโบราณมีมาแยะแล้วครับนี่เป็นรถไฟฟ้านี่ครับ ที่นี่เขาสามารถให้เราจับได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นนี่ครับเราลองมาดูด้านนี้ด้านนี้คือตัวที่ป้อนไฟลงไปนะครับนี่เด็กเขาก็มีให้เด็กดึงดึงนี่หนูดึงนี่ นี่พอดึงเนี่ยสามารถสับ เนี่ย เขาให้สัมผัสได้ให้เด็กได้เล่นได้ด้วยนะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว เขามีวิวัฒนาการของรถไฟ ที่มายาวนานมากครับ จนเดี๋ยวนี้จะเป็นรุ่นหัวจรวดไปแล้ว